สะดวกคุยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ มีบันทึกไว้ไหม
บันทึกไว้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุดีแล้วดีแล้วบันทึกไว้จะได้ เอามาทบทวนเนาะ เชิญครับอาการทางจิตของท่านนฤมลวิการผู้เดินมาในระดับปฐมฌาน เป็นไงบ้างครับอาการทางจิตสาธุ
ดีขึ้นมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุไปทำอะไรมาล่ะดีขึ้น
ดีขึ้น ก็ข้าพเจ้าก็ ดับนามวิธีหนึ่งองค์ธรรมค่ะแล้วก็เขาก็วนอยู่ในองค์นิวรณ์ห้าเกิดดับอยู่ตรงนี้ค่ะ เกิดดับแล้วก็ชาร์จกำลังเกิดดับชาร์จกำลังค่ะ อยู่ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ถึงชั่วโมงครึ่งค่ะก็ยังอยู่ในองค์นิวรณ์ห้าแต่เขาก็จะพาชาฤาษีเขาก็จะให้เราไหลไปแต่ข้าพเจ้ายังไม่ไปเจ้าค่ะอาจารย์ค่ะ
เพราะนั้นเราจะต้องมาทราบชัดรู้ชัดใน นิวรณ์ห้าให้ชัดถ้านิวรณ์ห้าเนี่ย ยังไม่ทราบชัดรู้ชัดเนี่ยนั่นก็หมายถึงการสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวนิวรณ์ห้ายังไม่หลับเมื่อนิวรณ์ห้าไม่หลับก็ยังไม่เข้าสู่ระบบสมถะ ภาวนา สมถะสมาธิ หรือจะเข้าไปสู่ระบบเจโตสัมผัส นะเพราะฉะนั้นเขามีเส้นทางของเขา ที่จะเข้าสู่ระบบ ผู้ที่จะเข้าไปสู่เจโตสัมผัสเจโตสมาธิเจโตวิมุตติ วิมุตติเนี่ย จะต้องผ่านธรรมในการผ่านธรรมถ้าในเจโต เจโตสมาธิ ก็จะเป็นเจโตในระบบที่เป็นวิปัสสนา ใช่ไหมมีการสัมผัสแต่ได้พื้นฐานมาจากอะไรได้มาจากสมถะ เพราะฉะนั้นในองค์สมถะนิวรณ์ห้าต้องหลับก่อนนั่นคือหลักใหญ่เลย หลักใหญ่นิวรณ์ห้าต้องหลับเมื่อนิวรณ์ห้าหลับ ถึงจะเกิด การรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง จะพบกับสภาวะ ที่จะทำให้ ทราบชัดรู้ชัด ในการสัมผัสวิปัสสนา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีองค์สมถะภาวนาองค์สมถะสมาธิให้มีอารมณ์เดียวเนี่ยนะครับก็จะไปเห็นการเกิดดับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีกำลังตรงนี้ก่อนเมื่อมีกำลังตรงนี้ต้องยับยั้งชั่งใจอย่าเพิ่งไปอย่าด่วนใจร้อนไป เพราะฉะนั้นกิเลสจะชวนให้ท่านออกจากนิวรณ์ห้าเพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าท่านจะต้องทราบชัดรู้ชัด ต้องเห็นองค์ธรรมทุกองค์ ถ้ายังไม่เห็นองค์ธรรมทุกองค์ยังไม่ทราบชัดรู้ชัด องค์วิปัสสนา นะครับองค์วิปัสสนาจะยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นองค์วิปัสสนาจะเกิดได้นะครับก็จะเห็นวิญญาณเคลื่อนเพราะนั้นจะต้องไม่มีวิญญาณในรูปไม่มีวิญญาณในตนไม่มีตนในวิญญาณไม่มีตัวตนในรูปถ้ายังยึดตัวตนอยู่วิปัสสนาก็ล้มเหลว นะครับเพราะนั้นธรรมขององค์จึงเป็นธรรมที่ จะต้องทำให้นิวรณ์ห้าหลับ เมื่อเขาหลับแล้ว ถึงจะเห็นการเกิดดับการเกิดดับคือวิปัสสนาเมื่อมีวิปัสสนาแล้วได้ฌาน ก็จะ เป็นผู้ที่ทรงฌานได้ในขณะคำนั้นๆยังไม่ถึงวิมุตติเพราะฉะนั้นการที่เรามาได้ฌานในการที่เรามาทรงฌานก็หมายความว่าเรากำลังเข้าสู่ระบบของเจโต สมถะ เจโตสมาธิ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเจโตสมถะก็มาจากองค์ปฏิบัติที่ท่านกำลังเข้าสู่ ระบบของนิวรณ์ห้าหลับ เขาอยู่ด้วยกัน แต่ยังไม่ใช่เจโตสมาธิเป็นเจโตสมถะ นะครับเป็นเจโตสมถะนั้นในเจโตสมถะก็เข้ามาสู่เจโตสมาธิเจโตสมาธิคือการเห็นการเกิดดับแล้วก็เรียกว่าเจโตสัมผัส ใช่ไหมเจโตสัมผัส ก็คือเจโตสมาธิ พอเขามีองค์สมาธิแล้วเขาอยู่กับวิเวกแล้วเขาทำให้นิวรณ์ห้าหลับแล้วเขาเห็นการเกิดดับแล้ว นะครับแล้วเมื่อสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงไปในองค์ธรรมแต่ละองค์แต่ละองค์ก็จะเกิด สภาวะที่เป็น เจโตสมาธิที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูง จนกระทั่งเข้าสู่เจโตวิมุตติและเกิดปัญญา นะครับไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆแล้วจะได้เจโต ไม่รู้จักองค์วิปัสสนาเพราะฉะนั้นในองค์วิปัสสนาจึงมีองค์วิปัสสนาญาณ และวิปัสสนาที่เป็น ญาณทัศนะ ใช่ไหมครับแต่เพราะอะไรเพราะว่าเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเข้าไปดำเนินการ ในการเดินมรรคในการปฏิบัติอย่างถูกต้องเมื่อถูกต้องแล้วถึงจะเข้าธรรมชั้นลึก เพราะนั้นธรรมของท่านที่กล่าวมายังเป็นธรรมพื้นฐานเพราะนั้นยังไม่ต้องไปใส่ใจ หรือน้อมหรือคิด ที่จะไปเดินมรรคในระดับสูงเนื่องจากอินทรีย์ ความเพียรที่มีอยู่บุญบารมียังไปไม่ถึงก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ นะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบและไม่ต้องไประลึกถึง นะครับในธรรมตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อตัวท่านเอง จะได้ไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามสเต็ป นะครับตามสภาวะตามอินทรีย์ ไม่ใช่ไปตามวิญญาณ นะครับพอเข้าใจไหมอย่างนี้
ขอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่เรียนรู้มาเป็นฌานฤาษีเป็นสัญญาฌานฤาษีทั้งนั้น นะครับไม่ใช่สัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์ นั้นจึงละทิ้งให้หมด ละทิ้งให้หมดละทิ้งได้ยังครับ
ยังไม่หมดเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
หมดจะเก็บไว้ทำไมถ้าเก็บไว้ท่านก็บรรลุธรรมไม่ได้ท่านก็ยังงองแงงอยู่เนี่ยเป็นแมงงองแงงอยู่ งองแงงงองแงงเดี๋ยวก็ฟูมฟายเดี๋ยวก็ร้องไห้ก็เชื่อนิวรณ์ห้าอยู่ ก็ท่านเชื่อเขาทำไม ถูกไหมครับ เนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยมาสอนท่าน มาเปิดธรรมที่ถูกปิดให้ท่าน นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ท่านเข้าสู่องค์อริยะ จากปุถุชนมาสู่อริยะ ท่านก็ต้องเป็นไปตามนั้นสิ ท่านจะไปย้อนกลับทำไมแล้วในเมื่อของเก่าเนี่ย มันผิด พระองค์ก็ให้ละทิ้งเสีย นะครับให้ละทิ้งเสีย ในธรรมที่ผิดในธรรมที่ไม่ถูกต้องท่านก็รู้อยู่เต็มอกแล้วท่านจะไปเอามาเปรียบเทียบเพื่อ อะไร ท่านตอบมาสิ เปรียบเทียบเพื่ออะไร ท่านต้องละทิ้งพระองค์ก็ตรัสไปแล้ว
วิญญาณ
เพื่ออะไรเพื่อคำสอน หรืออะไรของท่าน และคำสอนนั้นเป็นคำสอนที่เป็น พระสัตบุรุษมาสอนท่านหรือเปล่า ก็พระสูตรพระองค์ ใช่ไหมต้องรับธรรมฟังธรรมจากพระสัตบุรุษ และท่านฟังธรรมจากใครครับ ท่านไปลังเลสงสัยอะไร ท่านยังลังเลสงสัย ยังคิดวกวน แล้วท่านจะฝึกเพื่ออะไร ฝึกแล้วมันไม่ได้อะไร มันเดินหน้าไป3 วันก็ถอยหลังไป4 วัน3 วันดี4 วันไข้เลยเนี่ย นะครับดังนั้นท่านต้องพัฒนาใหม่รับใหม่ นะครับไม่ใช่ตาปัญญาถ้าท่านตาปัญญาก็อยู่อย่างนี้ นะครับเพื่อเขาจะก้าวหน้ามา 100% ท่านก็ดึงถอยหลังเข้าไป ให้เขาก้าวหน้า 10% เขาจะมา 100% ท่านก็ดึงกลับไปให้เขาก้าวหน้า 20% ปล่อยให้มันหมดทิ้งให้หมดเลยทีเดียวไม่ต้องไปกัก ถ้าท่านกักจะเป็นเนี่ยแล้วถามว่าครูบาอาจารย์ทุกท่านเป็นเมื่อก่อนก็เป็นเราก็เป็น กันหมดแหละแต่เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วทราบชัดรู้ชัดธรรม ต้องละทิ้งหมดเลย หมดเลยไม่เหลือ ถ้ายังอะไรอาวรณ์ยังมีความอะไรอยู่ครับ มรรควิธีท่านก็ไม่สว่าง จากสุขวิชาปัญญาแสงสว่างก็ไม่ปรากฏ นะครับ แล้วก็ไม่ทราบชัดในองค์นิวรณ์ ในองค์นิวรณ์ห้า เมื่อท่านไม่ทราบชัดรู้ชัดองค์นิวรณ์ห้าท่านจะกล่าวธรรมของพระองค์ไม่ได้ นี่เป็นอนุสาสนีปฏิ ไฟไปไฟมาผู้ที่กล่าวธรรมไฟไปไฟมา ไม่ทราบชัดรู้ชัด มีปัญหา มีปัญหาอะไร ก็คือมีปัญหาไม่ตามพระองค์ไม่ตามพระสัทธรรมทั้งระบบ อาจจะตามแค่ 20% 30% 50% อย่างเงี้ย เพราะนั้นต้องตามทั้งหมด แล้วก็ฟังทั้งหมด นะครับก็แก้ไขได้ไม่ใช่แก้ไขไม่ได้ ต้องตัดให้หมดเลยตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดได้ปะเอาท่าน อ้าวหายไปไหนแล้ว
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ ตัดได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ตัดได้เดี๋ยวนี้หรือว่า ยังต้องรอเวลาอีก5 ปี
ค่อยๆตัดค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ค่อยๆตัดนะเราก็จะเลิกสอนท่านนะถ้าท่านค่อยๆตัด
<laughs>
เพราะว่าให้ทำท่านมาเป็นปีแล้วแล้วท่านก็ยังยื้อยุดฉุดกระชาก นะถ้าท่านค่อยๆตัดเราก็ไม่เอา เพราะควรจะรู้ดีรู้ชั่วแล้วนะ ไม่ใช่ค่อยๆตัดจ้ะค่ะ ท่านจะค่อยไปทำไมท่านตัดเดี๋ยวนี้มันก็จบเดี๋ยวนี้ ท่านไม่รู้สึกตัวเองเลยว่าท่าน เป็นผู้ที่มีปัญหามาก เพราะนั้นท่านต้องลดปัญหาแล้วก็เลิกสร้างปัญหา เข้าใจไหมครับลดปัญหาในตัวท่านอาจารย์บอกแล้วท่านก็ทำตามท่านลองทำตามก่อนสิ ท่านทำแล้วท่านทำไม่หมดอ่ะ ครับเมื่อท่านทำไม่หมด ปัญหามันก็ไม่ เมื่อมันเป็นสิ่ง มันก็ มีอยู่ ครับที่เขามีอยู่มันก็มีอยู่
กับขอโอกาสเจ้าค่ะข้าพเจ้าไม่ค่อยได้ยินท่านอาจารย์ค่ะ
ได้ยินไหมครับ รถวิ่งแล้ว
ค่ะได้ยินเป็นบางครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เหรอ
ค่ะ
สาธุเราได้ยินท่านชัดเจนเนาะ
ค่ะ
แต่ก็คือท่านต้องตัดให้หมดแล้วก็ละทิ้งเลยไม่ใช่ ค่อยๆตัดค่อยๆตัดก็ไม่มีใครมาสอนท่านได้หรอก นะครับไม่ใช่ไปบีบบังคับท่านแต่ท่านต้องรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิดแล้ว และสิ่งที่ท่านดำเนินการอยู่มันสวนทางกับพระองค์ท่านก็ขัดคำสั่งพระองค์พระองค์ให้คบสัตบุรุษ ให้ฟังธรรมจากสัตบุรุษ แต่ท่านคบใครท่านฟังใคร แล้วมาท่านจะเจริญก็ไม่ได้ไงท่านก็กำลังปรามาสธรรมพระองค์อยู่ดี ท่านก็กำลัง ดูถูกธรรมพระองค์นะ ท่านจะมาเหยียบเรือสองแคมไม่ได้ เข้าใจไหมครับ ธรรมพระองค์นะครับไม่ใช่ทำไก่กา ต่อให้ท่านไปเอาพระสูตรพระองค์มาด้วย แต่พระสูตรนั้นพระองค์ได้ระบุแล้วรัตนะห้า เห็นไหมรัตนะห้าคือพระอรหันต์ ท่านก็ต้องทำตามรัตนะห้า ทำตามองค์จักรสี่ทำตามองค์พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์แล้วท่านตามใคร ท่าน ตามใครอยู่อ่ะ
ตามท่านอาจารย์ผู้นำจิต กับท่านอาจารย์
แล้วทำไมมีท่านอื่นด้วย
สะพรหมจารีท่านอาจารย์คมคายเจ้าค่ะ
แล้วทำไมมีท่านอื่นด้วยล่ะ
ท่านอื่น ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
หมดแล้ว
มี ไม่มีแล้วค่ะ มีแค่นี้ค่ะ
ไม่มีแล้วทิ้งหมดแล้วไม่เอาเลย แน่ใจอ่ะ
มีธรรมพระองค์ เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
แน่ใจเปล่า
ข้าพเจ้าไม่ได้ไปฟังธรรมท่านอื่นเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ไม่ไปเลยไม่ไปเลยแล้วทำไมไม่ตัดให้ขาดชัดๆเลยล่ะ ยังไปลังเลอะไร
ข้าพเจ้า จะตัดแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
แล้ว เลยไม่ต้อง ตัดจะก็ยังลังเลสงสัยอยู่ แต่เลยไม่เอาละทุกสิ่งอย่างตามองอย่างเดียวจบ
ตัดเจ้าค่ะ พระเจ้าตัดเจ้าค่ะค่ะ
ใช่ไหม ตัดให้ขาดให้จบหมดไม่เอาแล้วบรรลุที่จิตรู้ที่จิตเข้าใจที่จิตปล่อยวางที่จิต ไม่ต้องไปสนใจกายสังขารวจีสังขารเป็นเพียงเครื่องมือเฉย นะไม่ต้องไปเอาธรรมท่านอื่นไม่ต้องไปฟังธรรมท่านอื่นต่อไป ไม่ต้องไปลังเล สิ่งที่มีความคิดที่ผุดขึ้นมาดับหมด แต่เขาพูดมาแล้วท่านไปปรุงแต่งท่านไปตามเขาอีก เป็นแบบนี้เปล่า
ถ้า มีเหตุแล้วก็จะไหลไปบ้าง ถ้ามีเหตุที่ มีเหตุใหญ่ๆก็จะไหลไปบ้างไหลไปเจ้าค่ะอาจารย์
ยกตัวอย่างได้ไหมสักหนึ่งอย่างสองอย่างมีไหม
ยก เช่น เจ้าค่ะ เช่นข้าพเจ้า ซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขา สั่งเกรดเอแต่เขาส่ง มาของตำหนิมาให้ค่ะ แล้วก็ส่งคืนไปแล้วเขาก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่คืนเงินให้ ข้าพเจ้าก็หลุด ดับแล้วทีนี้พอ มันวุ่นวายก็เลยมันก็เลยไหลไปอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์นี่คือข้อที่หนึ่งที่เกิดขึ้นไม่วันสองวันเนี้ยค่ะ แล้วก็ เขาก็หนีไปไม่คืนเงิน ไม่คืนผ้าไม่เคลมผ้าให้เราอย่างเงี้ยค่ะ ข้าพเจ้าก็ไหลไปยอมรับว่าไหลค่ะท่านอาจารย์ค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงเรื่องผมเจ้าค่ะ ไปตัดผมแล้วเขาตัดผมแหว่งเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่เคยเป็นนี่ค่ะ แล้วก็ไปต้องไปอีกร้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็ไปทำอะไรไม่รู้ค่ะ ผมก็สั้นขึ้นไปหู แล้วทีนี้ก็กลายเป็นผมดัดแล้วก็เหมือนคนแก่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องไปอีกร้านหนึ่งแล้วก็ไปยืดวิ่งเข้าวิ่งออกหลายๆร้านนะคะ เป็นบ้า เป็นหลายตามวิญญาณไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ไปแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ หยุดแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อ รู้แล้วเนาะ
รู้แล้วเจ้าค่ะ
รู้แล้วทีหลังแล้วก็จะไปทำอีกสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเพราะอะไรเพราะท่านไม่ได้เดินตามปฏิปักษ์สิบ ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เดินตามปฏิปักษ์สิบพอไม่เดินตามปฏิปักษ์สิบมรรควิธีขององค์มีให้แล้ว ก็เข้าปฐมฌานไม่ได้ รู้จักปฏิปักษ์สิบยัง
พอจะทราบค่ะที่ข้าพเจ้าฟังใน YouTube ค่ะท่านอาจารย์ของท่านอาจารย์ค่ะ ที่กล่าวธรรมกับศิษย์พี่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ
แล้วก็ท่านอาจารย์คงไพ
ความในองค์ปฏิบัติที่เกิดขึ้น ถ้า ทำถูกต้อง ถ้าทำถูกต้อง ก็จะพบกับความสุขความเจริญเนาะ ถ้าทำผิดข้อใดข้อหนึ่งก็เป็นเรื่องยากที่ท่านจะ เข้าไปถึงธรรมในปฐมฌานได้ นะอันนี้ยังอยู่นอกระบบของ สภาวะของนิวรณ์ห้าอันนี้แค่เส้นทางนี่คือมรรควิธีที่เดินเข้าไป นะครับ ส่วน นิวรณ์ห้า ก็เป็นสภาวะ ที่เป็นข้างใน ในจิตเมื่อท่านเดินเข้าไปในองค์ธรรม นะครับแต่นี่เป็นเส้นทางเป็นมรรควิธีที่จะเดินเข้าคืออย่ายินดีคุกคีกับหมู่คณะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านยินดีคุกคีกับหมู่คณะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายหรือการติดต่อมาตุคาม อย่ายินดี คุกคีกับหมู่คณะ เพราะนั้นติดต่อได้ไหมติดต่อได้ ค้าขายได้ไหมค้าขายได้แต่ต้องดับผัสสะ เดินมรรคไปดับผัสสะไปพูดแล้วก็ถามแล้วก็ตอบก็ดับไปดับไปดับไป นะครับไม่ต้องไปยินดีต้องอยู่กับความสงัดถ้าไปอยู่กับความวุ่นวาย เสียงดังเอะอะเอตโลมรรควิธีก็ไม่สงบต้องหลีกออกจากหมู่ นั้นการประกอบสุภนิมิตเป็นปฏิปักษ์ต่อการประกอบอกุศลนิมิตนี่ก็คือรักความงามรักความสวยรักอาหารการกินรักการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม เห็นไหมครับเมื่อมาประกอบตรงนี้เนี่ยท่านไปเจอมา3เด้งเนี่ย ก็รักความสวยความงามก็เลยไหลตามวิญญาณจึงเกิดความพอใจ ไม่พอใจ นั่นก็คือนันทิ ชอบไม่ชอบนั่นก็คือสภาวะที่เป็นราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะโสกลังเลก็ทำให้ทั้งเสียเงินเสียทองเสียเวลาแล้วก็เสียสภาวะที่ในการเดินมรรคที่จะประกอบ ในการปฏิบัติ องค์ธรรมที่จะปฏิบัติก็หลุดไปด้วยเพราะมีความเพลินเข้ามามีนิวรณ์ห้าเข้ามาแล้ว มีความยินดีความพอใจความไม่พอใจกลับเข้ามา มีความชอบไม่ชอบลังเลสงสัยก็จะเกิดขึ้นทันทีนี่ก็คือการเดินมรรควิธีในองค์ปฏิบัติพลาด นั่นก็ต้องแก้ไข ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งพอมาข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามก็คือเป็นข้าศึกกับมหรสพ เห็นไหมนี่ก็คือการเข้าไปเสพ YouTube Facebook Line เข้าได้นะไม่ใช่เข้าไม่ได้ แต่ต้องเข้าแบบฉลาดเข้าไปกราบพระองค์เข้าไปดูในไลน์ศิษย์พี่ศิษย์น้องในกลุ่มอริยะ นะครับเข้าไปได้แล้วก็กลับมาดูเฟซของครูบาอาจารย์แล้วก็กลับมา กลับไปสาธุแล้วก็กลับมานะครับ ไม่ใช่ว่า ไปติดอยู่กับ YouTube ติดอยู่กับ คลิป คนนู้นคนนี้เต็มไปหมดแล้วก็เสพยาวเกินไปนานเกินขนาดก็ไม่ได้ แม้ว่าเป็นของครูบาอาจารย์โอ้ดูต่อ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 ไม่ได้กำหนดสมาธิเลยครับผิดอีก นะครับเพราะนั้นจะทำให้เป็นผู้ที่อินทรีย์กระจัดกระจายนั่นคือการสำรวมอินทรีย์จะมีปัญหาเพราะ ไม่ได้ดับมันไม่ได้เดินมรรคอย่างถูกต้องอินทรีย์ก็จะไม่คุ้มครองทวาร เห็นไหมครับเขาจะต่อเนื่องกันดังนั้นข้อสุดท้ายก็คืออะไรสภาวะที่เป็นการติดต่อ ไม่ว่าท่านจะซื้อขายหรือติดต่อคนโน้นคนนี้ กับมาตุคาม ก็สหธรรมิกหรือใครจะก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็จะเป็นปฏิปักษ์ต่อภูมิจรรย์ในการปฏิบัติเพราะอะไรเพราะยิ่งเป็นสหธรรมิกยิ่งลากยาวเลย จะต่อไปเรื่อยจะคุยไปเรื่อยไม่รู้จักจบ นั้นจึง ระงับชั่งใจตรงนี้ซะ อย่าเข้าไป นะครับ การที่เราติดต่อค้าขายก็ติดต่อได้แต่ก็ต้องดูให้ดี เดินตามแบบฉบับให้ดี นะที่ท่านค้าขายนี่เป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นหรือเปล่า แล้วก็เป็นมือสองใช่ไหม
เป็นมือสองแต่คัดเกรดเออย่างเงี้ยค่ะ
เป็นของวัยรุ่นไหม
คัด เป็นของทั้งวัยรุ่นวัยกลางคนวัย
รวมหลายวัยนะ
ค่ะรวมหลายวัยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะที่แล้วก็แล้วไปมันต้องเป็นอย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้นต้องปล่อยเขาไป นะครับเราก็ทำเท่าที่ทำได้ถ้าเป็นวิบาก ที่เข้ามา ก็เอาเท่าที่ได้นั่นแหละ นะครับ ก็เป็นบทเรียน เป็นบทเรียนที่มี ราคาแพงเนาะ
ค่ะแพงมากค่ะเป็น รวมแล้วก็เป็นหมื่นกันจะหลายหมื่นกว่ารวมทั้งผมทั้งเสื้อค่ะ
เข็ดหรือยังล่ะ
เข็ดแล้วค่ะ
ที่เราจะไปเริ่มอะไรที่มันไม่คุ้นชินไม่ถนัดไม่ดูรีวิวให้ดีเนาะ
ค่ะ
ไม่ดูว่าเพจเขาตั้งมากี่ปีแล้ว เขาค้าขายเป็นอาชีพหรือว่าพวกนักต้มตุ๋นเขามีอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้สัมปชัญญะที่ ด้วยการดับผัสสะกับสมาธิก่อนที่จะลงมือตัดสินใจทำ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงเป็น สิ่งที่ต่อต้านและก็จะเป็นปัญหาในการที่ท่านเข้ามาเดินมรรคเพื่อจะเข้าสู่ปฐมฌานทันที เพราะฉะนั้นในองค์ปฐมฌานพระองค์ตรัสแค่เสียงเป็นปฏิปักษ์ แต่ไม่ใช่แค่เสียงเท่านั้น ยังมีอีก4ข้อข้างบนนี้ด้วย แต่พระองค์ตรัสเฉพาะเนี่ยเรื่องของปฐมฌานเนี่ยแค่เสียง เพราะฉะนั้น เปิดเสียงดัง คุยกันดังลั่นทุ่ง ท่านก็ต้องหลีกออกจากหมู่ไปหลบที่สงัดที่เงียบๆไป นะครับแล้วก็ทำสมาธิเพราะฉะนั้นจาก4ข้อข้างบนเนี่ย ก็เป็นพื้นฐานของ องค์ปฐมฌาน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาปฐมฌานเลยเสียงไม่ปฏิบัติอย่างเดียวไม่ได้ นะครับต้องมีองค์ธรรมรวมอยู่ข้างบนนั้นด้วยอีก4ข้อปฐมฌานเนี่ยจึงเป็นบาฐาน ที่จะเข้าได้เมื่อเข้าได้แล้วเข้าถึงจะเข้าสู่วิตกวิจารณ์ใช่ไหมพระองค์ก็เรียงลำดับให้แล้ว แล้วท่านจะไปมีวิตกวิจารณ์ก่อนไม่ใช่ธรรมนะ นั่นก็คือขาดสัมปชัญญะ นะไม่รู้ชัดเปิดชัด นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเป็นตามระบบ เมื่อเข้าปฐมฌานก็คือต้องมีนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าต้องหลับไป ถ้านิวรณ์ห้ายังไม่หลับองค์วิตกวิจารยังปรากฏไม่ได้ที่ปรากฏเพราะท่านไม่มีสัมปชัญญะจึงไม่สามารถรู้ และเข้าใจแล้วพอวิตกวิจารมาปุ๊บมีปิติ บางคนก็บอกมีปิติก่อนแล้ว บางท่านอารมณ์ดับเลย ก็มันต้องเป็นไปตามขั้นตอน ตามระบบขององค์ นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็ เกิดแล้วลมดับแล้วจะบรรลุแล้ว ให้ลมมาสาตะปัตตะเป็นปฏิปักษ์ต่อจตุฌาน ก็ไม่ใช่ลมพระองค์ เป็นลมของชาฤาษี เนี่ยท่านจึงต้องเข้ามาสู่ลมวิมุตติ ต้องเข้ามาสู่อุเบกขาดังนั้นยังไม่รู้ขั้นตอนเลยนะครับ จะมาไม่ได้ นะครับก็ไปฟัง YouTube ที่เคยอธิบายไปแล้ว นี่ก็เอาเฉพาะแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวจะสับสนมากกันนี้ นะครับเอาละก็ไปแก้ไขใหม่เนาะที่แล้วก็แล้วไปอย่าไปสนใจเขา นะเอาเราทำใหม่ นะครับทำใหม่ทำให้ได้ ทำให้ดี นะครับ เดี๋ยวก็จะไปได้เองครับ ทุกอย่างมัน เป็นเส้นทางเนาะแล้วก็ไม่ใช่ท่านท่านเดียวท่านพนิดาก็โดนท่านวิกุลก็โดนท่านจันทิพย์ก็โดน ท่านสมยศก็โดน จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ในมรรควิถี ที่จะต้องเดินทางเพราะเป็นทางทุรกันดาร ใช่ไหมเป็นทางทุรกันดารที่จะต้องเจอ ไม่มีโรยด้วยดอกกุหลาบดอกธรรมพระองค์ นะเพราะอะไรเพราะเราเป็นผู้ที่มีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรม ไม่ได้สร้างก็ต้องได้รับ ก็มันเป็นของเดิม ของเดิมที่มาบรรลุกันก็มาด้วยธรรม ที่เป็นบุญที่ได้กระทำแล้วในปางก่อน ใช่ไหมครับ ถึงจะได้มาปฏิบัติกันนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะสู้กันต่อไปสู้หรือเปล่าแล้วท่านอ่ะ
สู้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สู้แล้วก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับสู้แล้วก็ทำให้ถึงที่สุดไป นะ เดี๋ยวก็ทำได้เองนั่นแหละก็เป็นค่อยไปอย่าไปยอมแพ้ จะได้เรียนรู้ที่ท่านผ่านมาท่านไม่ได้เรียนรู้ไงแต่ท่านไปเชื่อวิญญาณจึงไม่มีการเรียนรู้อะไรเลยนึกจะทำอะไรทำนึกจะต้องการอะไรก็ได้หมดได้หมด นะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนเพราะท่านเดินมรรคถูกระบบถูกขั้นตอนชีวิตท่านจะถูกจัดระบบใหม่เช่นกัน ถ้าท่านเดินมรรคไขว้ไปไขว้มา ตอบคำถามทำไม่ได้เลย นั่นก็คือมรรควิธีท่านล้มเหลวก็ต้องแก้ใหม่ปรับใหม่ แก้ไขใหม่ปรับใหม่ปรับใหม่เดี๋ยวเขาก็ดีเองนั่นแหละ เขาได้เองนั่นแหละ เข้าใจไหมท่าน
ขอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบสาธุค่ะ
เอาละมีคำตอบไหมวันนี้
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ไม่มีก็ ระลึกแล้วก็ปฏิบัติต่อไปนะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ น้อมน้อมกราบสาธุค่ะ
เอาละอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุแล้วก็ส่งคลิปไปให้ท่านอาจารย์คมคอยฟังด้วยเนาะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุครับสาธุ
น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์ ที่เมตตาข้าพเจ้าเจ้าค่ะน้อมน้อมกราบสวัสดีค่ะน้อมกราบสาธุสาธุสาธุ
เก่งมากนะอย่ายอมแพ้สาธุ
เจ้าค่ะกราบน้อมน้อมกราบสาธุค่ะ